Hello, my name is สุกิต บัวเกต สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอความรู้ที่ได้รับจากอาจารย์อดัม จากการที่ไปดูคลิปในช่องอดัมแบ็กชาวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ anyway กับ by the way นะครับ ว่าใช้เหมือนกันไหม anyway แปลว่า ว่าแต่ว่านะครับ ใช้กับประเด็นที่ใกล้เคียงกันกับประเด็นแรกที่คุยกันอยู่ แล้วกลับมาคุยประเด็นเดิมที่คุยค้างไว้นะครับ เช่น พูดเรื่องเบสบอลอยู่ แล้วย้ายไปคุยเรื่องบาสเกตบอลนะครับ แต่อยากกลับมาคุยเรื่องเดิม ให้พูดว่า anyway, baseball is best แปลว่าถึงอย่างไรก็ตาม เบสบอลก็ดีที่สุดนะครับ ส่วน by the way นะครับ แปลว่าอีกอย่างหนึ่งหรืออีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกนะครับ เช่น การทักทายโดยไม่ได้อยากทักทายก็ตาม หรืออีกอย่างหนึ่งที่คุณติดค้างหนี้ผมอยู่ เช่น By the way, you owe me back แปลว่าถึงอย่างไรก็ตาม คุณยังเป็นหนี้ผมอยู่ หรือบอกอีกสิ่งหนึ่งที่อาจไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังพูดถึง แต่หยิบอีกประเด็นหนึ่งขึ้นมาสนทนา โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย เหมือนการพูดอีกเรื่องหนึ่งแต่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ขอบคุณครับ